จะมาทำการนวดหน้ากันนะคะคุณลูกค้า เล็กๆๆๆๆเล็กๆๆๆๆเล็กๆๆๆๆ
เคลิ้มเคลิ้ม
เราจะนวดที่ใบหูลูกค้าด้วยนะคะ
มันเป็นยังไง อืม โอ้ยเพลินเพลิน เพลินเหรอ โอ้โหอย่าตีกันสิ ปักจูดิ จุ๊บ จุ๊บ
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> ยังอ่ะเฮ้ยหน้าหน้าฮามากเลยอะ เอาใหม่ดิ
คุณลูกค้าปล่อยมือกันค่ะคุณลูกค้า
เอาใหม่ดิ เอาแบบนานๆหน่อย
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ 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 คุณลูกค้าคะมือเหนียวมากเลยค่ะ
หน้าอย่างฮาเลยเมื่อกี้ <laughs>
อืม อืมคุณลูกค้า มือเหนียวมากค่ะ
เดี๋ยวจะฟันดิ ขึ้นยัง ฟันขึ้นยัง แล้วก็แลบลิ้นซะ
ลูกค้าเก็บลิ้นก่อน
จะไปเห็นอะไร
คุณลูกค้าช่วยเก็บลิ้นก่อนนะคะ
จะไปเห็นอะไรก่อน
คุณลูกค้าช่วยเก็บลิ้นก่อนค่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวทางเราบริการนวดคอให้ค่ะ
โอ้ยลิ้นนะ
แต่หาคอลูกค้าไม่เจอเลยค่ะ จ๊ะเอ๋ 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 คุณลูกค้าคะมันเคี้ยวมากเลยค่ะคุณลูกค้า